ไปดูความคืบหน้านะครับเรื่องของวัดพระธรรมกายครับก็ได้มีการเพิ่มการคัดกรองบุคคลครับมีทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็เสริมรั้วลวดหนามโดยมีการอ้างถึงนะครับการป้องกันบุคคลที่3เข้ามาสร้างสถานการณ์และก็ยังทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการแบบสันติวิธีกับพระธรรมชโยครับ รอบวัดพระธรรมกายนะครับที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะบริเวณประตู 5 และ 6 มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและพระสงฆ์นะครับได้นำรั้วลวดหนามไปวางบนกำแพงวัด แล้วก็ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอีก 20 จุดรวมถึงป้ายห้ามถ่ายภาพครับ โดยที่มีการชี้แจงจากคณะศิษยานุศิษย์ว่ากรณีที่วัดเสริมรั้วลวดหนามเพื่อเพิ่มความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยป้องกันกลุ่มบุคคลที่ 3 อาจเข้ามาสร้างสถานการณ์โดยภายในวัดมีอุบาสกอุบาสิกาและสามเณรมาปฏิบัติธรรมอยู่จำนวนมาก ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ขณะที่พระมหานพพรปุญญชโยผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรแสดงสำเนาเอกสารที่ได้จากสมัชชาสงฆ์เถรวาทโลกนะครับที่ส่งถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับร้องเรียนการเตรียมเข้าดำเนินการจับพระธรรมชโยโดยในเนื้อหาก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการแบบสันติวิธีเนื่องจากพระธรรมชโยมีอาการอาพาธ ทีมกฎหมายวัดก็ยังตั้งข้อสังเกตนะครับกรณีที่ DSI แจ้งข้อกล่าวหาวัดรับของโจรและฟอกเงินกับพระภิกษุเหมาะสมหรือไม่เนื่องจากไม่รู้ว่าปัจจัยมาจากไหนก่อนหน้านี้ตำรวจได้ดำเนินคดีเช็คสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจนคดีเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ครั้งนี้ DSI กลับตั้งข้อหาอีก ด้านพระพุทธอิสระเจ้าวาดวัดอ้อน้อยเข้าพบพระราชวิสุทธิเวทีเจ้าวาดวัชนะสงครามนะครับในฐานะเจ้าคณะภาคหนึ่งเพื่อที่จะร้องเรียนพระธรรมชโยล่วงละเมิดพระธรรมวินัยและกฎหมายบ้านเมืองถือว่ามีความผิดถึงขั้นอาบัติปาราชิกต้องขาดจากความเป็นสงฆ์ครับ